โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle นะ เป็นเกมมาจากอนิเมะเรื่องดังที่ชื่อว่า ดาบพิฆาตอสูรนะท่านผู้ชมนะเออ Demon Slayer นั่นเองนะครับ อันนี้ก็พี่จะเล่นบน Nintendo Switch นะมันรันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับ อันนี้ข้อดีของการซื้อแผ่นเลยนะครับหนึ่งนะครับเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับ เพราะมันเป็นตลับแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเอออย่างที่สองนะครับไม่เปลืองพื้นที่การจัดเก็บบนตัวเครื่องนะตัวเครื่องเนี่ยเขาจะให้พื้นที่จัดเก็บมานะครับแล้วก็สามารถใส่ในส่วนของ Memory Card เสริมได้ เอส ดี card เสริมได้แต่ว่าตัวนี้ถ้าเราเสียบใส่แผ่นไปปุ๊บไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดเสริมนะท่านผู้ชมนะอย่างที่สามนะสำหรับใครที่เบื่อง่ายนะท่านผู้ชมนะก็สามารถขายต่อเพื่อนได้นะท่านผู้ชมหรือว่าขายต่อไปซื้อเขาเรียกว่าต่อทุนแผ่นใหม่อ่ะคนดูนะนะฮะต่อทุนแผ่นใหม่ได้นะครับท่านผู้ชมอืมยังไงก็ไปซื้อกันมาได้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับอืม มาเราจะมาลองเล่นกันเลยครับกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของ Nintendo Switch นะแล้วก็ ขนาดหน้าจอมาขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะเป็นอ่า โอ แอล อี ดี นะครับ Panel โอ แอล อี ดี ให้สีสันคมชัดสดใสแน่นอนนะครับ แล้วก็มากับความละเอียด เจ็ดสองศูนย์ พี เนาะจุดเด่นของตัวนี้นะครับ สามารถถอดต่อจอยได้นะตัวนี้นะครับ ต่อต่อจอยออกมาได้นะครับ จากตัวเครื่องเนาะ แล้วก็ต่อจอยได้สูงสุดถึง สี่ จอยนะครับ ต่อออกหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอทีวีได้นะครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุด ห้าถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะครับลำโพงดีมากๆเลยนะครับลำโพงเสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตูดชาร์จจะเป็นแบบ Type C Fast Charge นะด้านบนใส่ ช่อง ตลับเกมได้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็ใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับราคาสงวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะมือหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับศูนย์แท้ประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับ แล้วก็อ่า มือสองอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเนาะอ่าเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอ่าคนดูนี่เดี๋ยวผมจะแกะตลับใส่กันก่อนเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดเสริมอะไรแล้วนะครับ เสียบไปปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับ มันเป็นแบบตลับอันนี้หน้าตาตลับจะเป็นอย่างนี้นะฮะเสียบเข้าไป นะครับ เกมนี้มันจะรันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดแล้วก็อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะจะเสียบไปปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับอืมยกเว้นไปเล่นโหมดออนไลน์นะไปกดเข้าเกมฮะ มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี่รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ ให้สีสันคมชัดสดใสมากเลยนะท่านผู้ชมนะมันจะต่างจากเจ้าตัว Switch Lite นะท่านผู้ชมนะมันจะต่างกันนะครับ โอเคเกมนี้นะครับมันจะมีให้เล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องด้วย แล้วก็ในส่วนของแนว พี วี พี นะท่านผู้ชมนะ เย้ เราจะมาเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องให้ดูกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ Start Content นะครับ โอเค ไปฮะ Story นี่อันนี้เราเล่นไปไกลแล้วนะท่านผู้ชมนะ เล่นไปไกลมากเลยนะครับ นี่ เล่นมาไกลจัดๆเลยนะท่านผู้ชม มันมีหลายเนื้อเรื่องนะครับ มีเนื้อเรื่องแบบให้เล่นเยอะมากเลยนะเกมนี้ แต่ผมจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่แต่ต้นดีกว่าไปในส่วนของฉากที่ต้องต้องต่อสู้นะท่านผู้ชมนะ Form the Being นี่อันนี้คือเริ่มต้นแรกๆเลยนะท่านผู้ชมนะที่แบบว่าเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะฮะ ภาพนี่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ คือแบบจอ โอ แอล ดี มันให้สีสันคมชัดสดใสนะครับอืม แต่เรื่องความคงทนนี่ต้องให้จอ ไอ พี เอส นะ แอล ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้รอมันดาวน์โหลดนะฮะ โอเค นี่มีให้ดูนะครับ แต่ผมจะกด skip นะท่านผู้ชม นี่ดูได้นะครับ ตอนนี้เราสู้กับซาบิโตะนะ ช่วงแรกๆนะที่เราไปฝึกวิชานะครับ
サビトは反応が
นี่มีอนิเมะให้ดูด้วย แต่เราไม่ดู ใส่เลยดีกว่าคนดู สวย มีฝึกด้วยครับ
防いだのか。
เอาดิ จับได้คนดู ฟับ อืม R กับ Y นะท่านผู้ชมนะ มันจะมีสอนอยู่นะครับ
ほう、やるな。
เอาดิ
鱗滝さんに教えてもらった技。
X เป็นการใช้ skill นะท่านผู้ชมนะ อืม เป็นไงล่ะ ช่วงนี้มันกำลังสอนเราอยู่นะครับ สวย กด R กับ X พร้อมกัน นี่ เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับ มันมี อ่า ค่าพลังปราณนั้นด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้ มันเหมือนแบบช่วงแรกที่สอนใช้ปุ่มเราเลยนะ
落ち着いてもう一度
นี่ นี่
自分にできる
กด Y นะครับ โจมตีไว้ก่อน สวย อ๋อกดค้างไว้นะครับ สวย อ๋อกดกดล่างแล้วก็ Y นะท่านผู้ชมนะ
それでいい。
โอเค
全部出し切れ。
Dash
出し惜しみするな。
แล้วก็ แซด แอล เป็นบูทนะครับ บูทปานเรา แซด อาร์ นะครับ เป็นการใช้อันติปาน อุ้ย หลบได้ นี่ อุ้ย อืม นี่เปิดอันติเลยนะครับ คนดูนะ นี่เป็นไง แซด อาร์ แซด อาร์ ใช้อันตินะครับ สวยโคตรโหดคนดู นี่เป็นไงล่ะ เปิดปานอีกรอบครับ มันบอกว่ามันบูตปานให้มันเป็นเลเวลปานนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้ อืม ฟันกันแล้วว่ะ มีดูอนิเมะได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอนิเมะนะครับ ใส่เลยเดีครับ เรา อืม
前の力を見せてみろ。血の巡りを意識し、
อืม
心臓の鼓動を早くしろ。
เอาว่ะ เอาว่ะ คนดู
すれば人間のまま鬼のように強くなれる。
มาดิ
俺ならやれる。俺なら。
อุ้ย อืม อืม อ้ว
つくばって倒れるか、それとも俺を。
อุ้ย อุ้ย แรง แรง แรงจัดคนดู
お前はどっちだ。
อืม เรียบร้อยครับ โดนอันติพอดีเป๊ะ เข้าคัสซีน นี่ เรียบร้อยฮะคนดู Yeah very good
決着をつけるぞ、炭治郎。
เอาว่ะ เปิดปานครับ ทันจิโร่ นั่นมัน สวย
水の呼吸、火の型。
ปานวารี อื้อหือ มีให้กดครับ คนดู แอสเลย ไม่เอานะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ ทันจิโร่ นี่นาย นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดินผ่านโลกก็มองผ่านโลก ซีทู มีปุ่มให้กดนะครับท่านผู้ชม เร็วมาก ชวง ผลจากการฝึกหนักนะคนดู เอาว่ะ ฮะ มันเป็นวิญญาณของซาบิโตะนะครับ มาช่วยฝึกนะฮะ โคตรเท่ นี่มี มีอนิเมะอะไรพวกนี้ให้ดูด้วยนะครับ นี่แม้เราก็เล่นผ่านไปแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ ฉากต่อไปอะไรพวกนี้นะครับ มีให้ดูนะท่านผู้ชมนะ คัตส่ง cutscene story อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ดูได้นะ อันนี้มันเป็นแบบว่าเราเล่นมาถึงจุดไหนนะครับ อืม ทีนี้เราจะไปเล่นแบบ พี วี พี ให้ดูนะท่านผู้ชมนะ เป็น วี เอส Mode นะครับ นี่ วี เอส Mode ก็จะมีออนไลน์ออฟไลน์นะ แต่ผมจะมาเล่นออฟไลน์แมตช์ละกันเนาะ เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ เครื่องเดียวกันนะคนดู ผมจะเอาบอทเป็นแบบ hard ไปเลย มาเลยครับฮาฟี ตึงจัดจ้าตึงจัดจ้าคนดู รอมันโหลดนะครับ เอาว่ะเอาว่ะมายังเอ่ย มา loading เรียบร้อยครับ นี่เราเลือกตัวได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่ตัวมันยังล็อกอยู่นะครับบางอันนะนี่ผมผมเอ้ยผมว่าผมซื้อไอ้นั่นไปแล้วหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ ซื้อเขาเรียกว่าซื้อ ดี แอล ซี ไปแล้วนี่ใช่ไหมคนดู อ่ะช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ลงไปเล่นก่อน
ヒノカミ神楽なら
ฝั่งนู้นผมจะให้มันเป็นแรนดอมมานะ
勝てるかもしれない。
ไป ลุย โคตรทีโคตรตึง มาเลยว่า รอโหลดก่อนนะฮะ คนดู มีจอมันใหญ่นะ ผมชอบตรงที่จอมันใหญ่มากเลยครับ แล้วมันแบบเออ มันสบายตาเวลาเราเล่นนะ เออ มันชัดนะฮะ ชัดกว่าพวกแบบตัวไลท์นะครับ พอจอมันใหญ่มันก็จะได้เปรียบนะ
すごい。このまま攻めましょう。
ปั๊บ นี่ นี่ สวย เอาซันจิโร่ออกมาครับ
頑張ってください。
สวย สับก่อน นี่
そのまま攻めましょう。
ฟับหลบก่อน อุ้ย อืม อุ้ย โอ้โหย
合図をください。
แรงจัด
動けますから。
สวย อืมเรียบร้อยครับโดนอันตีของ เรนโกคุนะท่านผู้ชมนะเกียวจูโร่ เรียบร้อยครับ โดนเนี่ยครับเกียวจูโร่เราไอ้กิยูเราอุ้ยตายไหมนี่ไม่ตายหรอวะคนดู อุ้ย สับสับ นี่ สวย เออ โอ้ยโดนอันตีเออ คาซีนเหรอ โว้ สวยเรียบร้อยฮะ โชงโง่เลย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle นะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะครับเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็รันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะถือว่าลื่นแล้วก็เล่นได้นานนะครับเครื่องนี้จะเล่นได้นานมากๆเลยนะ ห้าถึงเก้า ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ซื้อมือหนึ่งไปนี่โอ้โหทำได้แน่นอนประมาณไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับเปิดลำโพงเล่นนี่สบายบือสะดือโบเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะตัวนี้ราคาแผ่นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะส่วนมือสองอยู่ที่เอ่อส่วนตัวตัวเครื่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่ง หมื่นสองพัน บาทนะท่านผู้ชมนะเป็นมือหนึ่งนะท่านผู้ชมนะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เนาะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปทั้งคู่แล้วนะครับไปซื้อกันมาได้เนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า